สักทีนะจะได้ไม่ต้องมาทำงานแบบนี้อ่ะ
โอ้ยก้อยจะบ่นทำไมเนี่ย ถ้าไม่ทำงานอ่ะเธอจะมีเงินซื้อกระเป๋ารองเท้าช้อปปิ้งทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ก็ขอบ่นนิดนึงนะเออว่าแต่วันนี้ใครขับรถอ่ะ
วายพูดแล้วอย่าเหมาไป นี่ทำแก่บ้ากามนี่แก
อี
อุ้ยนึกแล้วเหม็นเขียวเลยแหละ
เออเซ็งเซ็งอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะคนนี้
เอ๊ะใครเมาวะ ใครเมาตับวะใครเมาตับ เอ๊ะ น้อง ถึงพี่จะเป็นทอมแก่แต่พี่ก็มีกำลังพาน้องไปมาลดีฟนะ ใครตัดสติกเกอร์เนี่ยอย่างกับแพรเมืองกาญ น้อง
จ๋า
ถึงพี่จะเป็นคนขับรถอะแต่พี่ก็ขับรถหลงนะเว้ย
ดีตรงไหนวะ หลงอะไร
พี่จะนำเข้าสู่มุก
หรอ
เอาใหม่
เออเอาใหม่
ถึงพี่จะเป็นคนขับรถอะแต่พี่ก็เป็นคนขับรถหลงนะ
พี่หลงอะไรอะ
หลงอยู่ในใจน้องอะ โอ้ยนี่ถ้าพี่ไม่ได้กองนะพี่ตายนะเนี่ย ขับรถนานๆจริงมันก็เบลอเหมือนกันนะน้อง
เบอร์อะไรคะ
เบอร์ไว้รักแท้แต่ไว้รักเธอ ไหนสิขอปากก่อนหน่อยเบาๆไม่เจ็บแล้ว เอ๊ะไม่เอา
ช้าไปอ่ะ
แสดงเป็นอะไรอ่ะ
เป็นตำรวจ
โอ้ยบ้านนู้นเนี่ยนาลี ตำรวจให้มันแน่ๆเลย
เฮ้ยหยุดหยุด หยุดหยุด หยุด หยุดมีอะไรไม่หมดมีอะไรไม่หมด
กำลังจะได้ซอกคอเลยอะไรแล้วเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ตำรวจไม่ใช่โจร
นี่ใครทำอะไรครับใครทำอะไร
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะจะพาเรียกหัวนม
โอ้ยยังไม่ทันเรียนยังพูดเลย ไม่ได้ทำอะไร
คุณทำอย่างนี้ได้ไงครับ
คุณตำรวจ
สารภาพมาดีกว่าครับผมผมจะได้ปล่อยคุณไป
ปืนปล่อยไปเนี่ยไปเล่นดินเล่นทรายข้างนอกไป นี่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะ
คุณให้การที่ครับเขาทำจริงไหมครับ
ทำจริง
ทำจริงเฮ้ยงั้นมาเอาเขาไปโรงพักเลยมาเร็ว
เรียกใครเรียกใคร เดี๋ยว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 
หน้านี่ใครเนี่ย
ใครอ่ะหันไปทางกล้องนี้หันไปทางกล้องใคร
หน้าคุณคุณ
นี่ใครครับ
ราคาที่ใครก่อน ใคร
หน้าเดียวกันครับผม
ใคร
หน้าปิ๊กครับ
บิ๊กบิ๊กทองผาภูมิ บิ๊กทองภูมิใช่ไหม
อ้าวบิ๊กทองหล่อ
บิ๊กทองหล่อเออบิ๊กเขาหน้าตาดี
ปิ๊กครับ คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย ขอหน้าขอดูหน้าจริงหน่อยครับขอดูหน้าจริงของบิ๊กหน่อยจะได้เซอร์ไพรส์
เออขอดูหน้าจริงหน่อย ดูหน่อย
นิดนึง
แกหนีมารับจ็อบหรือไงจะเปิดไม่ได้ อ้าวเฮ้ยจตุพรไม่ขึ้นเวทีเสื้อแดง
ใครใครมีกล้องถ่ายรูปรบกวนถ่ายให้หน่อยอยากเจอตัวจริงมานานแล้วเนี่ย
ว่า มันเลยต้องใส่หน้ากากหน้ามันเหมือนเดี๋ยวมันโดนฆ่า
โอ้ตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้คือเรียกมาจับฉัน
จับเลยไปเลยเลยจับไปโรงพักเลยดำเนินคดีเลยไป
แต่ว่าเดี๋ยวพี่มันเลียใหม่นะเอา
ฝากด้วยนะจตุพร รักนายจริง
ว่าแต่ว่าจะเจรจาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ยจับไปก่อนครับจับไปก่อนครับเจรจาเจรจาครับ
เฮ้ย เฮ้ยตำรวจ
นะ
มันจับภาษาอะไรวะไม่มั่งไม่มั่นเลยเนี่ย
เอาจับไม่ไม่เลย
หนีมาได้ตลอดเลยบ้าบอก
นี่ไม่รู้จะจับข้อหาอะไรดีลวนลามผู้หญิงหรือเมายาแล้วครับเนี่ยโอ้ยตายตายตายเดินเซไปเซมาเป็นอะไรบ้างไหมครับ
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรมากแต่เจ็บอ่ะ
เจ็บอะไรครับ
เจ็บที่ใจ
เจ็บ ขอดูหน่อยได้ไหมครับว่าเจ็บตรงไหน เอ้ยเออเออนี่เหมือนไม่เขินนะเหมือนเหมือนขยะแขยง จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมาเนี่ยก็ มีปืนมาสองกระบอกนะครับจริงๆอยากจะให้อีกสักกระบอกจังเลยได้ไหมอ่ะ
ทำไมหรอ
อืม
ทำไมหรอ
เราจะได้มีกันและกันไง
ไม่ได้หรอกไม่มีกางเกงเหมือนปืนนะ
เล่นที่แฟชั่นเราก็ต้องเก็บ แล้วน้องทั้งสองคนไม่ทราบว่ามี มีเข็มกับด้ายไหมครับ
เอามาทำไมอะคะ
เห็นแล้วใจจะขาดอยากจะเย็บจังเลยอ่ะ
เราตีวัน
จริงๆแล้วก็อยากจะพูดเหมือนกันแหละแต่ก็อยากจะเก็บ
เก่าด้วยเก่า
แต่ไม่อยากจะกดดันเป็นห่วงสุขภาพแล้วก็เป็นห่วงสวัสดิภาพด้วยแล้ววันนี้นี่ไม่ทราบว่ามีคนมาอีกไหมฮะหรือว่ามาแค่สองคน
อืมมาแค่สองคนค่ะ
มาแค่สองคนนะครับเออ
เฮ้ย เล่นมุกอะไรวะ
ก็มุกเดียวเดียวกันอ่ะพี่เอ้ย
รายการมันกลางคืนไม่กลัวคนหลับเหรอเฮ้ย
คาดว่าตอนนี้นะครับใครก็ตามที่หลับไปแล้วควรปลุกญาติญาติขึ้นมาด้วยเราจะเนื้อหารายการจริงๆกันแล้ว
อันนี้คือนักแสดงจากสามย่านค่ะ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องป้ายแล้วก็น้องกิฟซ่า
ถูกต้องโอ้กว่าจะเข้าเรื่องได้นะว่ามาจากหนังเรื่องสามย่าน
เมื่อกี้มันเป็นเนื้อเรื่องจริงๆไหมเพราะเรื่องของเนี้ยไม่ใช่เลยใช่ไหม
อ้าว
ทีนพลัสทัวร์เขาจัดให้เท่านั้นเองเออ
อ๋อแล้วแล้วทำไมต้องสามย่านเนี่ยถามอย่างเงี้ยเออ
เออ
อืมทำไมต้องสามย่านเพราะว่ามีสามผู้กำกับอะค่ะก็คือมีพี่ต้อมมิทเลอร์มีพี่บิงน้ำมะเพิงแล้วก็มีโกติค่ะ
ก็คือสามเรื่องถูก
ใช่ค่ะ เป็นชื่อเป้ยเป็นนักแสดงที่ชื่อเป้ยแล้วก็จะเล่นในส่วนของพี่โกติซึ่งก็จะเล่นกับพี่อีทพี่ลูลูลาล่าป่าต๊อบ
จ้ะ ปาต๊อบ
ป่าต๊อบ
ปีปีใหม่อะนะ
ป่าต๊อบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจูบเดี๋ยวเดี๋ยวจูบอะนะ แล้วเป็นยังไงอ่ะเมาส์ซิเวลาเขาอยู่กองปีใหม่เขาต้องมาบ่อยๆ
ไม่ก็เคยเจอแค่ครั้งเดียวเองค่ะเคยเจอปีใหม่แค่ครั้งเดียวเองแต่ส่วนใหญ่เวลาเขามาเขาก็จะเอากับข้งกับข้าวจากร้านเขามาให้ทานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเป็นไงบทบาทของเราต้องเล่นเป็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 นนักแสดง
ใช่ แซ่บ
สุดๆเขาไม่ค่อยจะเล่าอะไรนะดูเหมือน
มากเลย
ไม่ค่อยดูอมดูอมพนามอมพนามไว้ประมาณนั้น
ว่าเขาอยากจะให้เราไปดูเอง
ไม่รู้อ่ะกลัวกลัวบอกตอนจบอ่ะ
โอ้โหชอบชอบ spoil เพื่อนตอนจบ
แต่เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าได้เล่นกับใครนะพี่ลูลูลาล่าด้วยเมื่อกี้มีคุณโซเฟียมา
ใช่ค่ะใช่
ครับผม
ฝากน้องเป้ยก็เดี๋ยวเรามีลูลูลาล่ามาฝาก
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูครับ เป็น reference ที่ทำให้ ลำบากจริงๆแล้วล่ะ
คือ
อย่างนี้
คือหน้าเนี่ยคือหน้าตอนเล่นเนี่ยก็ไม่ทันได้ได้มองนักหรอก
เออ
ก็คือเราก็เราก็อินของเราอ่ะก็แบบอ่ะอ่ะรักรักรักแหละรักรักเงี้ย
เราก็คิดเป็นคนอื่นละ อ๋อ
แต่พอแบบมาดูที่ตัดแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่ไหวเลย ทำไมอ่ะ น่าตลกมากอ่ะคือมันจะมีฉากที่แบบพูดพูดแบบทะเลาะกันอ่ะ
อ๋อ
จ้ะ
แบบเฮ้ยเป้ยพี่ว่าพี่ แล้วหน้าแบบ
พยายามจะจริงจังใช่ไหม
เออคือเขาพยายามจริงจังแล้วคือ
อ๋อ
จริงจังเขายังไงก็ยังตลกอยู่ดีไง
ใช่ใช่
ตลกตลก
เราเห็นหน้าเราก็ตลกแล้ว
เหมือนคนเห็นซะเห็นภาพเป็นอย่างนั้นแล้วประมาณนั้น
เออแล้วเมื่อกี้ท่าเดินทำไมพี่แบบเด้งเด้งเด้งอะไรกันขนาดนั้นล่ะ
เอออยากเห็นเนี่ย
บ้าก็เวลาเวลาสบายสบายอย่างเงี้ยชอบแบบ ชอบแบบหลังค่อมอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วใส่เกงเอวสูง
ใช่ใส่เป็นกระโปรงเอวสูงแล้วก็เสื้อ
เอาเอวสูงแล้วเสื้อเอวลอย
ย่านหน้ามันไม่ลอยไม่ดีขนาดนั้น
ลอย ไม่ ไม่มันจะได้พอดีขอบกระโปรงไงพี่กระโปรงขอบกระโปรงอย่างนี้
เราเว้นตรงนี้ไว้
กระโปรงเอวสูงค่ะแล้วเสื้อเอวลอยพอดีกัน
จ้าจ้า เอาพอดีกันแกก็เลยเด้งขึ้นมาอย่างนี้
เออ
ขอขอขอดูนิดนึงได้ไหมอะแบบ
เออขอดูหน่อย
นะ
ว่าขอดูตอนแบบมากองแบบตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยรักทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่คือ เราอะต้องต้องเล่นเป็นคนท้อง
จ้ะ
เวลาเดินเราก็เดินให้แบบอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า ประมาณนั้น
ต้องเดินอุ้ยแต่แล้วคุณเห็นข้างหลังเซ็กซี่มาก
ไหน
หันหลังเลยสิหันหลังเลยนี่เล็กกี้เซ็กซี่มองหันหลังนิดนึงนิดนึง
ไหนไหนไหน
คุณพระ
อ่าก็วันนี้ไม่ได้ใส่แบบว่าเอวลอยไงก็ขอแบบว่าแหวกข้างหลังนิดนึง
ก็ขอเออตั้งนิดนึงอ่ะจะได้สบายใจกันอ่ะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เอาเราก็ติดตามภาพยนตร์สามย่านได้นะคะ
ใช่ค่ะใช่
ครับผม
ฉายเมื่อไหร่เอ่ย
ยี่สิบพฤษภาคมนี้ค่ะ
ยี่สิบพฤษภาคมนี้นะครับก็ดูกันได้อ่ะโอเคครับผมทีมแรกขอบคุณมากครับ
ติดตามได้